สวัสดีค่ะทุกคนเมย์นะคะ วันนี้เมย์กลับมาทำ how to กันอีกแล้วนะคะ ก็เป็น how to ที่ต้อนรับปีใหม่นี้นะคะ เป็น holiday look นั่นเองนะคะ ให้ลองแต่งตามกันดูนะคะ หวังว่าจะถูกอกถูกใจนะคะ อยากรู้ว่าขั้นตอนมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เริ่มด้วยกันแดดกันก่อนเลย วันนี้เมย์ใช้โลชั่นกันแดดนะคะ นี่เป็นของไต้หวันนะ อาจจะไม่ค่อยคุ้นตากันนะคะ แต่ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้าง moist อยู่เหมือนกันนะคะ ให้ความชุ่มชื้นได้โอเคทีเดียว สำหรับอากาศเย็นๆแบบนี้นะคะ ต่อไปเมย์จะลงสเปรย์น้ำแร่นะคะ ก็เป็นกิจวัตรปกติที่จะช่วยทำให้สกินแคร์นะคะ ซึมได้ดีขึ้น แล้วก็เข้าสู่ผิวได้ง่ายขึ้นนะคะ ให้ความชุ่มชื้น ต่อไป เมย์จะใช้เป็น Benefit Pore นะคะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยควบคุมความมันนะคะ เฉพาะที่ เนื่องจากบริเวณ T-zone เมย์จะค่อนข้างมีความเงานิดนึงนะคะ ต่อไปก็จะลง บี บี เลย แบบนี้นะคะ ก็เป็นตัวที่เมย์จะไม่ใช้เยอะนะคะ คือใช้แค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ เกลี่ยให้ทั่วผิว ทำให้ผิวมันปรับสภาพให้มันผิวสีผิวเสมอกันมากขึ้นนะคะ และเดี๋ยวจะปกปิดรอยเฉพาะจุดเอานะคะ วันนี้จะเน้นผิวที่ค่อนข้างเบานิดนึงนะ ไม่ปกปิดหนักมากนะคะ ต่อไปก็จะใช้เป็นคอนซีลเลอร์ใต้ตาเหมือนเดิมนะคะ tap บริเวณรอบดวงตาแบบนี้ สำหรับส่วนที่เหลือติดนิ้วนะคะ เมย์ก็จะใช้แต้มบริเวณเปลือกตานะคะ ช่วยปรับสีผิวบนเปลือกตา ต่อไปเมย์จะคอนซีลเลอร์เฉพาะจุดนะคะ โดยใช้ตัวนี้เลยคอลเลกชันนะคะ ก็เขาเรียกว่าอะไรอะปรับบริเวณใต้ตาให้ดูสว่างขึ้นนิดนึงด้วยคอนซีลเลอร์ตัวนี้เพิ่มเข้าไปนะคะ แล้วก็แต้มเฉพาะจุดบริเวณที่มีรอยต่างๆ หรือว่าต้องการให้ความ glitter มันมากกว่าที่เราลง บี บี ปกติไปนะคะ ก็จะลงให้ทั่วนะคะ แล้วก็สำหรับส่วนไหนที่เมย์อยากให้มันดูปกปิดมากขึ้น อย่างเช่นบริเวณหน้าแก้มอย่างเงี้ย เมย์ก็จะแต้มลงไปนิดนึง แล้วก็เกลี่ยๆให้ทั่วๆนะคะ มันก็จะเพิ่มความปกปิดขึ้นมาอีกนิดนึงนะ แต่ว่าไม่หนักผิว สำหรับวันนี้ผิวเมย์ไม่เน้น glow มากนะคะ แต่ก็ต้องไฮไลท์กันนิดนึง วันนี้ก็เลยใช้เป็นตัวของมาจอริก้าตัวนี้เป็นแบบครีม จะไม่วาวมากนะคะ จะดูเด่นขึ้นมาทำให้เหมือนกับมีจุดกระทบแสงนิดนึง แต่ไม่เยอะมากนะคะ ก็แต้มเลยบริเวณโหนกแก้ม สันจมูก แล้วก็ตรงมุมปากด้านบนกับด้านล่างอย่างนี้นะคะ จากนั้นเซตทุกอย่างด้วยแป้งนะคะ วันนี้เมย์ก็ใช้เป็น Mineral Powder ของ Prairie Dogs นะคะ ตัวนี้ก็จะให้ความ matte ประมาณนึงนะคะ แล้วก็เซตผิวได้ค่อนข้างดี ก็ลงให้ทั่วใบหน้าเลย แล้วก็อย่าลืมลงตามมาที่คอด้วยนะคะ จากนั้นก็เขียนคิ้วนะคะ เมย์ก็ใช้ eyeshadow เขียนสำหรับเขียนคิ้วปกติ แล้วก็ปรับสีคิ้วนะคะ ด้วยมาสคาร่าคิ้วเหมือนเดิมนะ จากนั้นก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มการแต่งตากัน ก่อนแต่งตานะคะ เมย์ก็จะลง Eye Primer นะคะ ตัวนี้เป็นแบบชนิดครีมนะ ก็แต้มให้ทั่วบริเวณเปลือกตาเพื่อปรับสีผิวอีกทีนะคะ แล้วก็เน้นสี eyeshadow ให้ติดทนมากขึ้น อย่าลืมไล่ลงมาบริเวณขอบตาด้านล่างด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าเราก็จะแต่งบริเวณขอบตาด้านล่างด้วยเหมือนกัน จะได้ติดทนนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะแต่งตากันเลย วันนี้ palette ที่เมย์ใช้เป็นของ Rimmel นะคะ ความจริงเพื่อนๆสามารถเลือกเฉด eyeshadow อะไรก็ได้นะคะ ที่ใกล้เคียงกับเฉดพวกนี้นะคะโดยที่เมย์จะเริ่มจากครีม eyeshadow ที่เป็นสีแบบม่วงอมแดงนี้ก่อนนะคะ เกลี่ยให้ทั่วเปลือกตา โดยที่จะเน้นบริเวณตรงในด้านในนะคะ ที่เป็นรอยพับตานะ แล้วก็ smoke ออกไปแบบนี้นะคะ ก็ค่อยๆเกลี่ย แล้วก็เติมสีให้มันดูชัดเจนนะคะ แบบนี้เลย ก็จะดูให้มันขึ้นไปนะคะ เหนือบริเวณ crease นะคะ เพื่อที่ว่าสีมันจะได้เห็นชัด โดยที่อาจจะต้องลงเป็น layer นิดนึง เพื่อที่ว่าด้านในมันจะได้ดูเข้มกว่าด้านนอกแบบนี้ จากนั้นนะคะ เมย์ก็จะใช้ eyeshadow สีน้ำตาลกลางนะคะ กับน้ำตาลเข้มผสมกัน แตะบริเวณหัวตาด้านในนะคะ เพื่อให้เกิดมิตินิดนึงด้านในมันจะได้ดูมีความลึกนะคะ วันนี้เราจะเน้นให้ดวงตามันดู smoky นิดนึงนะคะ จากนั้นก็เกลี่ยขึ้นไปบริเวณ crease ด้านบนด้านนอกอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ใช้สีน้ำตาลเข้มอย่างเดียวนะคะ คัดเบ้านะคะ บริเวณหางตาแบบนี้ แล้วก็เกลี่ยบริเวณ crease ข้างบนให้มันไปชนกับสิ่งที่เราคัดไว้เมื่อกี้นะ ที่เป็นเส้นๆแบบนั้นนะคะ แล้วก็ blend นะคะ ให้มันดู เข้ากันมากขึ้นนะ ต่อไปเมย์จะใช้ eyeshadow สีเบจนะคะ ตัวนี้นะคะ แต้มบริเวณช่วงกลางตา ซึ่งเรายังไม่ได้ลงอะไรไปเลยนะ ช่วยเน้นบริเวณกลางตาเนี่ยให้มันดูเด่นขึ้นนะคะ วันนี้เราจะ ด้านหัวตากับหางตาจะดูลึก แต่ว่าบริเวณกลางตาจะทำให้ดูโดดเด่นขึ้นนะคะ จากนั้นเดี๋ยวก็จะไฮไลท์บริเวณโหนกคิ้วกันนะคะ ด้วยสีสว่างสุดตัวนี้นะคะ ก็ใช้สำหรับบริเวณหัวตาด้วยนะ เกลี่ยแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เขียนบริเวณหัวตาด้านในนะคะ แล้วก็โหนกคิ้วนั่นแหละ จากนั้นนะคะ เมย์จะแต้มนะครีม eyeshadow ตัวแรกนะคะ ผสมกับ eyeshadow สีน้ำตาลเข้มนะคะ เขียนบริเวณขอบตาล่างนะ ให้เป็นแนวลงมาแบบนี้ โดยที่จะเขียนประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ทั้งสองข้างเลย จากนั้นเมย์จะใช้ pigment นะคะ วันนี้จะใช้เป็นของ เน็กซ์ นะคะ ตัวนี้จะเป็นเหมือน shimmer มากกว่า glitter นะ คือจะค่อนข้างละเอียดนะคะ ก็ใช้ผสมกับน้ำนะคะ ใช้แบบ wet นะคะ แล้วก็แต้มบริเวณช่วงกลางตา ก็จะสังเกตได้ว่าบริเวณกลางตามันก็จะยิ่งดูป๊อปขึ้นมานะคะ ดูเด่น แตกต่างจากบริเวณหัวตากับหางตาอย่างชัดเจนมากขึ้นแบบนี้ แล้วเมย์ก็จะใช้ส่วนที่เหลือจากแปรงนะคะ แตะบริเวณกลางตาด้านล่างนิดนึงนะคะ ให้ดูเด่น แล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงโดยการใช้ glitter นะคะ กับ base glitter แบบนี้ใช้แบบ wet เหมือนกันนะคะ โดยที่ glitter ตัวนี้เดี๋ยวเมย์ก็จะลงแต้มนะคะ บริเวณช่วงกลางตาลงไปอีกนิดนึง เพื่อทำให้เกิดเอฟเฟกต์ที่ดูวิบวับมากขึ้นแบบนี้ โดยที่เมย์ก็จะไม่ได้เน้นแพ็ค glitter ให้ละเอียดมากนะคะ เมย์ก็จะเน้นให้ดูกระจายตัวมากกว่านะคะ จะได้ดู soft กว่าที่จะแพ็คลงไปแบบเห็นชัดๆนะคะ มันก็จะดูเป็นแผ่นมากเกินไปนะคะ ให้มันดูฟุ้งๆแบบนี้ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะเขียนขอบตากัน โดยวันนี้เมย์ใช้ขอบตาเป็นสี gunmetal นะคะ ก็คือสีออก metallic เทาๆดำๆนิดนึงนะคะ เขียนทั้งบนแล้วก็ล่างนะ โดยที่ขอบตาล่างในเมย์จะเขียนเข้ามาประมาณสองในสามเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เขียนด้านบนให้ดูเบลอๆนิดนึง จากนั้นเมย์ก็จะเก็บนะคะ บริเวณขอบตาด้านล่างนิดนึงนะคะ ให้มันดู clean มากขึ้น สุดท้ายก็จะดัดขนตาปัดมัสคาร่านะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะติดขนตาปลอมกัน โดยที่ขนตาปลอมวันนี้เมย์ก็จะเอ่อ เยอะกว่าของลุคที่แล้วนิดนึงนะ คือมันจะดูเป็นคล้ายๆกัน แต่ตัวนี้มันจะดูหนาแล้วก็เป็นซี่ๆใหญ่ๆมากกว่านะคะ จะแหลมมากกว่า นี่ก็จะติดลงไปเลย เพื่อให้ลุคมันดูแบบ ตื่นขึ้นแล้วก็ดูแบบ bling ขึ้นนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ใครจะกรีดอายไลเนอร์ให้ดูเฉี่ยวกว่านี้ก็ได้นะ หรือว่าจะ ติดแล้วก็แค่นี้ก็พอก็ได้ จากนั้นก็จะมีการ contour กันนะคะ โดยที่เมย์ใช้ bronzer นะคะ light บริเวณกรอบหน้า จากนั้นก็จะใช้ blush on นะคะ ในการปัดเพิ่มสีสันให้กับแก้มนะคะ โดยวันนี้ blush on ที่เมย์จะใช้นะคะ ก็จะเป็นตัวของ NARS นะคะ สี Torrid ตัวนี้เลย ก็ปัดนะคะ เน้นบริเวณโหนกแก้มเช่นเดียวกัน แล้วก็เน้นบริเวณข้างแก้มนะคะสำหรับใครที่มีแก้มค่อนข้างเยอะแบบเมย์นะ ปัดเน้นบริเวณข้างแก้ม อย่าเน้นช่วงบริเวณกลางแก้มนะ มันจะย้ำยิ่งทำให้ดูแบบ แก้มใหญ่ขึ้นนะคะ จากนั้นก็ไฮไลท์นะคะ บริเวณเฉพาะจุดนะคะ ก็จะเป็นบริเวณโหนกแก้มแบบนี้ สำหรับลิปสติกนะคะ วันนี้เมย์ใช้มีมีมีนะคะ อันนี้เป็นแบรนด์ใหม่ที่เพิ่งเข้าไทยยังมีจำหน่ายไม่เยอะนะคะ ก็เป็นสีนูดที่ออกสีชาเย็นนิดนึงนะคะ ก็เขาเรียกอะไรทาให้ทั่วบริเวณริมฝีปากนะคะ จากนั้นจะเพิ่มสีสันด้านในนิดนึงโดยใช้ gloss นะคะ ที่เป็น lip lacquer แบบนี้นะคะ แต้มบริเวณด้านในออกมาให้มันมีสีเจือๆและเรื่อๆนะคะ ปนกันแบบนี้จะทำให้ดูลิปสติกมีมิติมากขึ้นไม่ดูป่วยจนเกินไปนะคะ จากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยค่ะนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ finish look ก็จะได้เป็นแบบนี้ นี่นะคะขนตาพุ่งมากนะคะ แล้วก็ makeup โทนสีน้ำตาลที่เป็นน้ำตาล น้ำตาลแบบช็อกโกแลตนิดนึงนะคะ กับปากสีเบลอแบบนี้นะคะ ก็หวังว่าจะถูกใจกันนะคะ ลองเอาไปแต่งตามกันดูสำหรับ holiday นี้นะคะ เดี๋ยวถ้าขยันเดี๋ยวจะทำออกมาอีกลุคนึงเป็นลุคแบบสีแซ่บๆให้ดูกันบ้างนะคะ อันนี้เอาโทนที่เป็นโทนที่ทุกคนถนัดก่อนละกันนะคะ ก็มันแต่งตามได้ไม่ยากแน่นอนนะคะ ก็หวังว่าจะชอบกันนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Found a new scene, made a new me and moved on. I'm finding the formula for successful living. I'm finding the formula for successful living.